สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่หน่วยการเรียนรู้ความเท่ากันทุกประการค่ะ เพื่อนๆคงจำกันได้นะคะว่าในคาบเรียนที่ผ่านมาเราได้รู้ความหมายของความเท่ากันทุกประการของรูปเลขาคณิตกันไปแล้ว ในบทเรียนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ตามมาเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในบทเรียน เรามาทบทวนนิยามของความเท่ากันทุกประการของรูปเลขาคณิตกันก่อนนะคะ นิยามความเท่ากันทุกประการคือ รูปเลขาคณิตสองรูปเท่ากันทุกประการ ก็ต่อเมื่อเคลื่อนที่รูปหนึ่งไปทับอีกรูปหนึ่งได้สนิท ทบทวนนิยามกันไปแล้ว ได้เวลาเรามาทำความรู้จักความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมกันแล้วล่ะค่ะ เรามาดูรูปสามเหลี่ยมสองรูป คือรูปสามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม และรูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด ตามลำดับ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ถ้าเรานำรูปสามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม มาวางทับกับรูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด จะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปจะทับกันสนิทดังรูป จากรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูป เพื่อนๆดูด้านที่สมในกัน ซึ่งก็คือ เค แอล กับ เอ็กซ์ วาย เค เอ็ม กับ เอ็กซ์ แซด และ เอ็ม แอล กับ แซด วาย และมุมที่สมในกัน คือมุม K กับ X มุม L กับ Y และมุม M กับ Z ค่ะ จากการที่รูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปทับกันสนิท จะเห็นว่า ด้านที่สมในจะมีขนาดเท่ากัน นั่นคือ เค แอล เท่ากับ เอ็กซ์ วาย เค เอ็ม เท่ากับ เอ็กซ์ แซด และ เอ็ม แอล เท่ากับ แซด วาย และมุมที่สมในกันจะมีขนาดเท่ากัน นั่นคือ มุม K เท่ากับมุม X มุม L เท่ากับมุม Y และมุม M เท่ากับมุม Z ทำให้เราสรุปได้ว่า ถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปเท่ากันทุกประการแล้ว ด้านคู่ที่สมในกัน และมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนั้น จะมีขนาดเท่ากันเป็นคู่ๆนั่นเองค่ะ เมื่อเรานำรูปสามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม ไปทับกับรูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด เพื่อนๆจะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปทับกันสนิท จึงหมายความว่ารูปสามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด ทำให้เราสรุปได้ว่า ถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปมีด้านคู่ที่สมในกัน และมุมคู่ที่สมในกันมีขนาดเท่ากันเป็นคู่ๆแล้ว รูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนั้นจะเท่ากันทุกประการค่ะ จากการพิจารณารูปสามเหลี่ยมสองรูปข้างต้น พี่อพอลโลจะขอรับอาสามาสรุปผลที่ได้ ซึ่งเป็นไปตามสมบัติของรูปสามเหลี่ยมให้พวกเราทราบกันค่ะ
สมบัติของรูปสามเหลี่ยมสองรูปมีความเท่ากันทุกประการก็ต่อเมื่อด้านคู่ที่สมในกันและมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนั้นมีขนาดเท่ากันเป็นคู่ๆครับน้องๆ ดังนั้นถ้าน้องๆต้องการที่จะตรวจสอบว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปเท่ากันทุกประการหรือไม่นั้นสามารถตรวจสอบได้โดยพิจารณาว่า ถ้ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นมีด้านคู่ที่สมในกันสามคู่แต่ละคู่ยาวเท่ากัน มีมุมคู่ที่สมในกันสามคู่แต่ละคู่มีขนาดเท่ากัน แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นเท่ากันทุกประการครับน้องๆ
สำหรับการเขียนสัญลักษณ์แสดงความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยม เรานิยมเขียนตัวอักษรเรียงตามลำดับของมุมคู่ที่สมในกันและด้านคู่ที่สมในกัน เช่น จากรูปสามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม เอ็กซ์ วาย แซด ดังรูป มุมคู่ที่สมในกันและด้านคู่ที่สมในกันมีขนาดเท่ากันดังนี้ มุม K เท่ากับมุม X จะได้ด้านส่วนของเส้นตรง แอล เอ็ม เท่ากับด้านส่วนของเส้นตรง วาย แซด มุม L เท่ากับมุม Y จะได้ด้านส่วนของเส้นตรง เอ็ม เค เท่ากับด้านส่วนของเส้นตรง แซด เอ็กซ์ มุม M เท่ากับมุม Z จะได้ด้านส่วนของเส้นตรง เค แอล เท่ากับด้านส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ วาย เราสามารถเขียนสัญลักษณ์แสดงความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยม โดยเรียงตามลำดับมุมคู่ที่สมในกันอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกันดังนี้ค่ะ มุมที่สมในกันได้แก่ มุม K เท่ากับมุม X มุม L เท่ากับมุม Y และมุม M เท่ากับมุม Z เมื่อเขียนให้เรียงตามลำดับมุมคู่ที่สมในกัน จะต้องอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกัน โดยมุม K อยู่ตำแหน่งเดียวกับมุม X มุม L อยู่ตำแหน่งเดียวกับมุม Y และมุม M อยู่ตำแหน่งเดียวกับมุม Z ค่ะ ด้านคู่ที่สมในกันได้แก่ เค แอล เท่ากับ เอ็กซ์ วาย แอล เอ็ม เท่ากับ วาย แซด และ เอ็ม เค เท่ากับ แซด เอ็กซ์ เพื่อความเข้าใจ เรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะ เรามาเริ่มที่ตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ จากรูปสามเหลี่ยมสองรูปเท่ากันทุกประการ จงเขียนด้านและมุมคู่ที่เท่ากัน จากรูปเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามีรูปสามเหลี่ยมสองรูป คือรูปสามเหลี่ยมกของอ และรูปสามเหลี่ยมคของอ จากการที่รูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการ จะเขียนมุมคู่และด้านที่เท่ากันได้ว่า ขนาดของมุมขอกงอ เท่ากับขนาดของมุมขอคองอ ขนาดของด้านของอ เท่ากับขนาดของด้านของอ ขนาดของมุมคอของอ เท่ากับขนาดของมุมงอขอกอ ขนาดของด้านกงอ เท่ากับขนาดของด้านคองอ ขนาดของมุมของงกเท่ากับขนาดของมุมของอค ขนาดของด้านกขเท่ากับขนาดของด้านขอค ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันดีกว่าค่ะ กำหนดให้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีความเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ จงเขียนด้านคู่ที่ยาวเท่ากัน และมุมคู่ที่มีขนาดเท่ากัน โดยเพื่อนๆไม่ต้องเขียนรูปนะคะ จากโจทย์ รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีความเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ ให้เขียนโดยใช้หลักการเรียงตามลำดับ มุมคู่ที่สมในกัน และด้านคู่ที่สมในกัน จะต้องอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกัน ดังนั้นทำให้เราสามารถทราบมุมที่สมในกัน และด้านที่สมในได้ จากการเรียงลำดับของตัวอักษรได้ดังนี้ มุมคู่ที่สมในกันคือ ขนาดของมุม A เท่ากับขนาดของมุม D ขนาดของมุม B เท่ากับขนาดของมุม E และขนาดของมุม C เท่ากับขนาดของมุม F และด้านคู่ที่สมในกันคือ ขนาดของด้าน เอ บี เท่ากับขนาดของด้าน ดี อี ขนาดของด้าน บี ซี เท่ากับขนาดของด้าน อี เอฟ และขนาดของด้าน ซี เอ เท่ากับขนาดของด้าน เอฟ ดี ค่ะ ผ่านมาสองตัวอย่างแล้ว ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกัน เรามาสรุปสิ่งที่เรียนมาวันนี้กับพี่อพอลโลกันก่อนนะคะ
เรามาสรุปความรู้ในบทเรียนเรื่องความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมกันนะครับน้องๆ อันดับแรกสมบัติของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการได้แก่รูปสามเหลี่ยมสองรูปเท่ากันทุกประการ ก็ต่อเมื่อด้านคู่ที่สมในกันและมุมคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนั้นมีขนาดเท่ากันเป็นคู่คู่ และในการเขียนสัญลักษณ์แสดงรูปสามเหลี่ยมสองรูปเท่ากันทุกประการนิยมเขียนตัวอักษรเรียงตามลำดับของมุมคู่ที่สมในกันและด้านคู่ที่สมในกันดังนี้ หากรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ ดังรูป จากรูปมุมคู่ที่สมในกันและด้านคู่ที่สมในกันมีขนาดเท่ากันดังนี้ ขนาดของมุม A เท่ากับขนาดของมุม D ขนาดของมุม B เท่ากับขนาดของมุม E ขนาดของมุม C เท่ากับขนาดของมุม F ขนาดของด้าน เอ บี เท่ากับขนาดของด้าน ดี อี ขนาดของด้าน บี ซี เท่ากับขนาดของด้าน อี เอฟ ขนาดของด้าน ซี เอ เท่ากับขนาดของด้าน เอฟ ดี
นอกจากนี้การเขียนแสดงรูปสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการที่ไม่มีรูปให้ก็สามารถเขียนด้านคู่ที่สมในกันและมุมคู่ที่สมในกันซึ่งมีขนาดเท่ากันได้โดยเขียนมุมคู่ที่สมในกันได้ เมื่อเข้าใจกันแล้ว ถึงช่วงเวลาทดสอบความรู้กันแล้วล่ะค่ะ เรามาทำแบบทดสอบกันเลยนะคะ และเมื่อเพื่อนๆทำเสร็จแล้ว สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้จากปุ่มเฉลยค่ะ ทำแบบทดสอบกันได้ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ พบกันในบทเรียนถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ